สวัสดีครับ Mcford Channel ครับ พบกับ แม็ก พบกับรถโปรดีๆนะครับ รถแต่งสวยๆกันอีกแล้ว วันนี้กระบะ สี่ ประตู DBL XLS ครับ ค่าตัว แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ รุ่นยอดนิยมรุ่นขายดีเลยและโปรโมชั่นแรงมากๆ เดี๋ยวไปชมกันครับ เต็มคันเลยว่าคันนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมกันเข้าไปบ้าง ไปรับชมกันครับ มาดูที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ฟอนต์ FORD นะครับ เป็นกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นฟอนต์สีดำนะ ตัวโลโก้ภาษาอังกฤษนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกสีได้ ไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ดวงนะครับ เลือกไฟได้นะ สีขาวหรือสีส้มนะครับ มาดูไฟหน้ากัน ไฟ C-clamp นะครับ หรือไฟ multi reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ เราใส่ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำเงานะ ให้มัน match กับตัวรถนะ ก็จะดูมีเสน่ห์มีมิติขึ้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าแต่ละท่านตกแต่งอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะ ใครชอบสีดำเงาก็จัดดำเงา ใครชอบดำด้านก็จัดจับดำดำด้านนะ ไฟ C-clamp ก็จะมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ อ่า ด้านล่างกันบ้าง ติดตั้งนะครับ ชุด Y มานะครับ คันนี้ใส่ชุด Y นะ ในรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวเอกลักษณ์ของเขาจะมีตัว C ที่เป็นตัวโครเมียมนะครับอ่าตัวไฟตัดหมอกจะเป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ส่วนชุดนะครับชุด Y เนี่ยสามารถเลือกสีได้เป็นสีดำด้านหรือสีโครเมียมนะครับหรือสีสีพิเศษเป็นดำเงาก็ได้นะ จะมีโลโก้ Y นะครับเป็นสีโครเมียมนะติดมานะ แล้วก็นี่ด้านล่าง จะเขียนว่า Y นะ ช่วงนี้นะครับในรุ่นเขาเรียกว่าชุดแต่ง Y ชุดแต่ง Victor ชุดแต่ง Raptor แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ โปรดีแน่นอนนะรุ่นนี้นะอ่ะซุ้มล้อนะครับแบบเรียบนะครับคันนี้ขนาด หก นิ้วนะ มีโลโก้ Y มาให้นะครับ เป็นชุดเดียวกับชุดหน้าเลยนะครับ ช่วงล่างปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ หน้าดริฟหลังดำนะครับ โช้คเป็นโช้ค twin tube แม็กและยางกันบ้าง แม็กเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เป็นล้ออลอยนะครับ คันนี้เราเปลี่ยนเลย เป็นลายก้านสีดำเงา เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ นี่จับคู่นะครับ มากับยางซูแม็กนะ ตัวสเปคยางเนี่ยจะเป็น สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด เราใส่แม็กให้เป็นตัวสปอร์ตนะครับอ่าตัวนี้ก็เลือกแต่งได้เลือกแม็กได้เลือกอ่าลายยาอ่าลายยางได้ด้วยนะครับ แก้มข้างนะครับ ตัวนี้ single turbo นะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ หลังจากตัว gen สองพันยี่สิบสอง มานะครับและที่รองรับระบบ Euro Five นะ หรือ AdBlue แล้วนะครับ เราก็มีช่องระบายความร้อนมาแล้วนะ ตัวนี้ก็โลโก้นะครับก็จะหายไปนะ กระจกมองข้าง ตัวครอบนะครับนี่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวกระจกเนี่ยพับมือนะ แต่ว่าปรับเลนไฟฟ้านะครับ ฟิล์ม เป็นฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับกันสาดติดให้ทั้งสี่บานเลย เบ้ารองมือใส่ให้นะครับ แล้วก็บันไดข้างเดิมๆจากโรงงาน คันนี้นะครับเราติดตั้งนะครับครอบ ฝาครอบปิดฝาถังน้ำมันมาด้วยนะนี่ก็จะเป็นโลโก้คำว่า Ranger เลยนะครับช่วงล่างนะครับตัวนี้นะเป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังนะครับหรือเชสซีนะครับช่วยในเรื่องของการขับขี่ยึดเกาะถนนนะครับแหนบแผ่นบางครับทั้งหมดสี่เส้นรับน้ำหนักได้เกิน หนึ่งจุดสาม ตันนะครับแล้วข้อดีของ Ford นะครับ เรามีกันรอยขอบกระบะทั้งสามด้านเลยนะครับนะตัวนี้นะก่อนใส่ liner นะเราก็จะมีกันรอยไว้ให้ บันไดเหยียบ บันไดเหยียบด้านข้างตัวรถนะครับรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยกิโลเลยก็มีตั้งแต่รุ่นนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็มี X Plus มาแล้วนะนะ gen ใหม่นะ ไฟท้าย จากไฟที่เป็นฮาโลเจนหรือไฟหลอดนะครับเราใส่ครอบไฟท้ายสีดำเงานะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เลยนี่เป็นปีกผีเสื้อเต็มระบบนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับใส่ครอบนะครับนี่ฝาท้ายมาให้ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับทำให้รถมันดูหนาขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้นและแต่งหล่อขึ้นนั่นเองโลโก้ Ford จะมีกล้องมองหลังนะครับ sync กับหน้าจอด้านในมาให้แล้วรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะครับมีเส้นกะระยะให้ด้วย ติดตั้งตัวอะคริลิกคำว่า Ranger เข้าไปนะครับกันชนท้ายนะครับมีมาให้แล้วรุ่นนี้เลยแล้วก็ยางอะไหล่ด้านล่างมีให้นะครับ ฝาท้ายเนี่ย เราสามารถติดตั้งหรือเปลี่ยนเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงได้ด้วยนะครับ liner ใส่ให้ของเดิมเราคืนให้ liner แท้จาก Ford เลยนะครับก็มีโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับด้านหลังกระจกเนี่ยก็มีไล่ฝ้าให้เราด้วยนะอ่าในกระบะนะครับก็มีไล่ฝ้าให้เห็นไหมโลโก้นะครับของเดิมนะครับเราก็คืนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันคันนี้นะครับ แอร์แบ็ก หกลูกเราอัปเกรดนะครับเป็นเบาะหนังนะอ่าจากเบาะผ้าเกรดพรีเมียม อัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยด้ายสีแดงนะครับอันนี้ก็ลูกค้าเลือกเองเลยนะครับเบาะหนังเกรดดีเลยนะอ่ะมาดูคอนโซลหน้ากันบ้าง ความพิเศษของเขานะครับในรุ่นนี้นะครับหรือว่า Ford เรานะครับจะมีจอนะครับตรงกลางขนาดใหญ่ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ หน้าจอทัชสกรีนสีสันสวยงามใช้งานง่ายนะครับอ่าสามารถสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับนี่หน้าจอสวยเลยคมเลยอ่าสีสันบอกเลยน่าโดนมากนะครับอ่ะตัวแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับอ่าไฟอ่าขอสัญอ่าขอขอทางก็มีให้ Type C ยู เอส บี มีให้นะครับปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับได้ถึงสี่โหมดเลยแล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ Start Stop นะครับในรุ่นนี้มีแล้วนะหัวเกียร์แบบสั้นหก speed นะครับอ่ะช่องวางแก้วน้ำนะครับเบรกมือแบบคันโยกอ่าพวงมาลัยไฟฟ้าปรับระดับได้สี่ระดับเลยนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอด้านหลังขนาดแปดนิ้วแบบเมนูภาษาไทยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับแบบไขนะอ่าหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ กุญแจแบบไขอีกหนึ่งดอกนั่นเองนะครับไฟหน้าแบบออโต้นะครับแล้วก็นี่ที่เปิด อ่ากระจกแบบ ออโต้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้กระบะสี่ประตูนะครับถ้ามาแรงสักหนึ่งคันเนี่ยถ้าให้หยิบยกขึ้นมา ดี บี แอล Sport เอ่อก็ก็ถือเป็นตัวเลือกหนึ่ง เอ็กซ์ แอล เอส มาแรงเรียกว่าตีคู่กันมาเลยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตกับ เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะแล้วสีเนี่ยสีเทาหล่อๆแบบนี้ด้วยนะครับแต่งขึ้นแน่นอนนะครับก็ช่วงนี้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังมีให้อยู่นะครับหรือว่าลูกค้าจะดูเป็นชุดแต่งรอบคันก็มีให้นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนลด พิเศษเราก็มีให้นะครับหรือว่า ใช้เงินออกรถน้อยนะครับทักมาคุยกันทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี น้อยติดต่อกลับไปนะครับแล้วก็ใครอยากปรึกษานะครับดูหรือเล็งรุ่นไหนไว้นะครับเพียงทักเข้ามาคุยกันนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะครับอยากให้การออกรถของลูกค้าทุกๆท่านนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับมีบริการ จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจองผ่านบริษัทนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับแล้วก็นำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านด้วยยังไงคลิปนี้ฝากสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ